เลนเลนมันแพงกว่าไม่รู้ว่ามันมันจะมีแบบกรอบ limited
อะไรไม่ใช่
ใช่ไหม
เลนซ้ายอะเลนซ้ายขับช้าเลนขวาขับเร็ว
อ่าถ้าถ้าแซงเลนซ้ายเป็นไง
ฮะ
ถ้าแซงไปเลนซ้ายเป็นไง
เข้าป่า เลนซ้ายอ่ะ
Dokya ครับ Dokya Dokya มาแล้วครับ
นั่น
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับพบกับพวกเราชาว
ครับกบ
Dokya
อ้าวแล้ว
แล้ววันนี้กับเกมที่เราเล่นประมาณหลายรอบแล้ว แล้วคนอื่นก็เล่น
ใช่
คำต้องแพร่ม
เออแพมดีกว่า
ใช่
คำต้องแพร่มก็คือเราจะพูด
พูด พูดไม่หยุด
คือคนตายแล้วก็พูดได้
อืม
อ่าไม่ใช่พูดไม่หยุด
ใช่
พูดไม่หยุด
คนตายแล้วพูด
อืม
พูดไปเรื่อยอยาก
คนตายก็พูดได้
อืม
พูดอะไรก็พูด
ใช่จะว่าจะฆ่าได้เออจับเวลาไม่กี่นาที
อืม อ่า ฮะ
อยากพูดอะไรก็พูด
อืม
อืมจับเวลาเหรอ
อ่า
จับเวลา
เอ่ อ เอ่อ
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
สิบนาทีนี่
เออนี่ดูจากนี่ก็ได้
โอ้โห
เออ
พยายามนั่งดูนี่อีกเหรอ
สิบนาทีได้ไง นี่พอพอพอมันเลิก
จับเวลาก็ได้
อ่าแจกแจก
อ่าแจกเลย
แจกเลยอ่ะ
แต่แจกแล้วค่อยเริ่มเริ่มมาแจกก่อนแจกก่อน
แจกก่อนแล้วค่อย ต่อไป
อ่ะ
มา
เดี๋ยวรอเวลา สามสิบสาม
ที่ต้องนั่งรอเวลา
เออนิดเดียว
ไปสวยใช้โทรศัพท์ก็ดีเลย
อืม มันง่ายไปชีวิตบางทีมัน
ไปเริ่ม
ดู
ดูก่อนเอานี่อะไรหาวซะแล้ว
ง่วงแล้ว
เออใช่ทิ้งตัว
ไม่
ง่วงเฉย
อืม
<laughs>
พี่โป่งแล้ว
ง่วงเฉย
เออ
มันเป็นวันสดชื่นอยู่แล้ว
ถ้ารู้สึกว่าไม่ชอบไอโก้จะปล่อยไอโก้ไปไหม
ไหล ไป
นี่กูคุยด้วย
ลอยลงสู่ทะเล
เออ ใช่ จะปล่อยไอโก้ไปไหม
ไม่
ช่างแม่งเลย
ยังแม่งไหม
เอ้ย
ยังแม่งไหม
ช่างแม่งเลยไหม
อ่ะ
อะไรวะ แม่งเลย
อืม โอ้ย
ไปแล้วหนึ่ง
หัว ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เก็บศพเลย งานไวให้ด้วย
มีอะไรจะถามคนอื่นไหม
ลั่นเลยแก
เออ
งานไวเลยอ่ะ
เออ มีอะไรจะถามคนอื่นไหม
ใจสั่น
เอ้า
อ้าว
อะไรวะ
ตีเหงือกสั่นเลยไง
ตี
คืออะไร
เพราะ
เหงือกก็ต้อง
ตี
ว่า
ตีปาก
เหงือกตีเหงือกนี่
ตี
คืออะไรอ่ะ
ตีเหงือกก็ต้องตีปากงี้
เออ
เพราะว่าเป็นคนฟันเหยิน
คืออะไรอ่ะไม่เหยิน
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้แล้วแต่แต่โกรู้สึกว่าโกไม่ตรงสเปคแล้วปล่อยโก้ไหลไปเลยไหม อะไรคือปากบี้
อี
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
อี
งานงานเข้า ใส่คำว่าอีเนี่ยนะ โอ้โห งานเข้ากูว่าแล้ว
นี่เหมือนรู้เลยนะรู้ทาง
แล้วรู้ตัวด้วย
ล้อใหญ่เลย
หัวลั่น
รู้แล้วคำบนหัวคืออะไร
หัวลั่น
เหรอ
เออรู้แล้ว
คำว่า
อืม
ไม่
พูดดิ
คิดว่าอะไร
พูดทำไมอ่ะ
อืม
บ้าแล้วเหรอ รู้แล้วใครพูด
รู้ยังว่าอะไร
รู้ยัง
ไม่รู้
เนี่ย
ใช่เปล่า
เออ
พูด
หนู
ลอยกระทงไหม
เปิดๆ
หนูจะไปรู้อะไรหนูเป็นเด็กตัวเล็กๆหนูไปเรื่อยอ่ะ
ลอยกระทงไหม ไม่ที่จะถึงนี้ไปลอยกระทงไหม
ไม่บ่อย
ไม่ไปคือ ไม่ลอย
ไม่ไป ไม่ไป
ไม่โยน ไม่โยนเหรอ
ไม่อยากคุยกับมึง
อะไรวะ
<laughs> มันไม่อยากคุยกับมึง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แกล้งบ้าเลย
อันนี้มั่วแล้วอันนี้ไม่ได้แล้ว
แกล้งบ้าเลย
อืม
เออ
โอ้
แกล้ง
แกล้ง
ย
เหลือ
บ้า
ไม่ลอยอ่ะ
ต้องพาต้องพามันเติมหน่อยมันจะพาพาเล่น
ไม่โยนไม่ทิ้ง
ไม่
ไม่อะไรเลย นะอะไรอ่ะ
อะไร
อะไรกันเนี่ย
กำลังคิดอยู่คิดคำอยู่
โอ้โหไม่ตอบแล้วมันจะไปได้ไหน
ตอบตอบตลอดเคยไม่ตอบเหรอ
คิดว่า
อืม
ตอบไปเรื่อยอ่ะ
อืม
อ๋อเออคือตอบอะไรอ่ะ
คิดว่า
คิดว่า
ตอบตรงประเด็นตลอด
คิดว่าอะไร
โปรยเหรียญ เนี่ย
อะไร แบงค์เลย
โอ้ ใช่กูนี่ช็อตเลย
ไม่รู้จะไปไงต่อ
ช็อตละหนึ่ง
ห้าทีพอแล้วอย่างดูตรงแล้ว
เออเออ
เออ
เออ
ไม่ตอบอ่ะ
พี่ก็ตอบเลย
ตอบทำเพื่อตอบก็โดนดิ
อ้าว
อ้าว
รู้ยังว่าคำว่าอะไร
รู้
หนูก็
เออ
แล้ว
หนูก็หนู
ได้อะ
ประมาณไหนมีมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็ตอบหนูก็โดนเหมือนกัน
อ่ะ
มีอะไรบ้างปรากฏดิ
เธอกดหน่อย
ทำไมดีล่ะ
อ้าว
คอ
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ควาย
รู้แล้ว
คอควา
กรอบกรอบแว่นนี่ซื้อที่ไหนอะ
ย
นะ
กรอบแว่นนี่ซื้อที่ไหน
โลตัส
เดี๋ยวจะสั่งทำพิเศษเลยใช่ไหม
ไม่พิเศษ
ธรรมดา
ซื้อตามโลตัสเฉยๆนะ
ใช่
ร้านใหญ่
อันเท่าไหร่อันเท่าไหร่
ร้านแว่นปกติ
ทำไมเขาทำเหลี่ยมจัดเงี้ย
นะ อะไร
เหลี่ยมตั้งแต่เกมเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
เก็บเข้าลูกพอดี
ว่า
พอดีเข้าทรงพอดี
เข้าลูก
ปกติ
คนเชิดชั่ว
อ่ากรอบแพงไหม กรอบแพงไหม
ฮะ
กรอบแว่นแพงไหม
ถูก
เท่าไหร่อ่ะ
ซื้อทำไมสูงสูงอะ
สูงสูงเฉย
อะไรวะไปซื้อ
ราคาสูงไงซื้อ
เอาบางบาง
อ๋อกูนึกว่า
ทำไมราคา
คน
มึงไปซื้อชั้นสิบไป
สูง
อ๋อ
หาโลตัสมีกี่ชั้นมีสิบไป
เออ ก็ซื้อถูกสิ
บางคนเขาเอาโครงไปได้ไม่ใช่เหรอแล้วก็
อ่า
นะ
ให้เขาทำเลนฟรี
เออ
ไม่ฟรีเหรอวะเลนอะเลนจะแพง
อันนี้อันนี้ซื้อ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 มา
ที่ไหนอะ
เออ
ฮะ
เรียนฟรีที่ไหนอะ
เลนเลนมันแพงกว่าไม่รู้ว่ามันมันจะมีแบบกรอบ limited
อลิเมชั่น
ใช่ไหม
เลนซ้ายอะเลนซ้ายขับช้าเลนขวาขับเร็ว
อ่าถ้าถ้าแซงเลนซ้ายเป็นไง
ฮะ
ถ้าแซงไปเลนซ้ายเป็นไง
เข้าป่า เลนซ้ายอะ
อ้าวนายไม่ผ่านตลอดนะ
ตำรวจจับด้วย
อ่า
ตำรวจจับ
ไม่จับ
ไม่จับนะแซงแซงซ้าย
อืม
ใช่
อาจจะจับ
ปอดปอดตึงอาจจะจับ
ไง
บอกติดจับไปเลยจับไปไปไปด้วยกัน
จับ จับไป
เออโรงพยาบาล
ใช่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
จับไปโยนทิ้งเลยเนี่ย
จับไปอยู่ ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ยไม่เผาอ่ะ
นะ
ไม่เผาอ่ะ
ไม่เผาโยนทิ้งเลยเรื่องแม่ง นะ
เหลือกี่นาที
อืมนี่ไม่สนใจเวลาแล้ว
เออ
เออ
โอ้โหไม่โฟกัสเลยไม่พูดเลย
ตอบไม่พูดเลยเลย
อ้าวหนูพูดตลอด
เออ
พูดอะไร
มันก็ไม่โดนดิ
หนูก็
พูด
ถ้าไม่พูดเลย
คุยมุ้งแม่งแม่งแม่งไป
เออ อืม
คุยอะไร
หนูก็คุยไปเรื่อย
คุยเรื่องไอโก้กันแหละ
ไม่คุย
กูสร้างจุดไฟจุด
เรื่องนี้เป็นไง
ช่วงนี้เป็นไง
ดี
ดีถ้า
นี่
รักกันดี
เราไม่เอฟของอ่ะ
อุ้ย อย่าจุดประเด็น
กางเกงขาดแล้วนี่เห็นว่า
ขนตา
อย่าจุดประเด็
กางเกงขาดแล้ว
เออ
อยากได้ใหม่
น
แค่นี้มันยังไม่มีตังค์
เซนเซอร์
ตอนนี้มันโดนมันโดนหักตังค์
โยนทิ้งเลยไหม
ฮะ
หมดแล้วโยนทิ้งเลย
ไม่ไม่ได้
เก็บ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเก็บไว้
ไว้อีกเหรอ
แพงซื้อมาแพงอะซื้อมาแพง
เออ
ขาดแล้วเก็บไว้อีกเหรอ
เท่าไหร่
เก็บไว้
ห้าร้อย
มันขายมันขายมือสองได้ราคา
ไม่ได้เดี๋ยวซ่อมใหม่
ขาดเลย
อ่า
ไม่แค่กระดุมมันหลุดมันเย็บได้ เดี๋ยวหนูเย็บ
เย็บนี่คือเย็บแค่เขาเย็บหรือเย็บ
เย็บเองเย็บเอง
อืม
ให้ให้ร้านส่งมาให้ เย็บยังไง
ไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อนมิก มิกเพื่อนรัก
เอาให้ร้านส่งมาให้ไง เราไม่ต้องให้เขาไปเย็บไง
เลิก
ก็ออนไลน์ไงทำออนไลน์
ให้ร้านส่งมาเลยเออ
มึงเลิกพูดเถอะ
เออ
อันนี้คือแผนสองของมัน
ใช่เออ
อันนี้แผนสองมาแล้วมึงไปพูด
ปกติเวลาเราแกล้งเก่งเขาไปให้เขาซ่อมใช่ไหมอันนี้ไม่ซ่อมให้ร้านส่งมาเลย
เออ
เก็บเงินปลายทาง
คุณ คุณร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วเหมือนเหมือนตัวจะสั่นๆตอนนี้
นี่เก็บเงินปลายทางอย่าง
หนาวอ่ะ
หนาวอะ
เดียว
เริ่มหนาวแล้ว
นะ หนาวซะเหงื่อออกเลย
ปกติจ่ายจ่ายหน้าร้านไงเราซ่อมเก่งอันนี้เก็บเงินปลายทาง
อ่า
เมคมาละ เอ้ย
แล้วเราก็ยัดใส่กระเป๋า
เอ้ย
อ่า
ไอ้ห่า
แล้วเราก็เก็บไว้
น่าดูดีนะกระเป๋าตุงอะ
เออตรงๆอ่ะอาจจะมีก็ได้
อยากใจไปก่อน
อย่าไปฟัง
ไม่มันอาจจะเอาออกกระเป๋าแล้วก็ใส่ตู้เครื่องซักผ้าแล้ว
ไม่ไม่ใช่
รักแล้ว
ไม่เคย
ใช่ซักแล้ว
ไม่ให้เอาไว้ข้างล่างไงไว้ข้างล่าง
เออ เออใช่ใช่เพราะว่าไอโก้มันหยิบผ้าทุก
เขา ไม่
ใช่มันอยู่บนบนเลย
ตัวใส่นี่ตู้เสื้อผ้า
เอ้ยตัวเชื่อ
พอมันอบเสร็จมันก็จะมาใส่ตะกร้าใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
พอพอมันเล็งเห็นว่าเอ้ยตะกร้านี้มันใส่ไปแล้วปุ๊บมันเอา
อ้าวง่วงอ่ะไม่อยากเล่นแล้ว
เออ เออจริงเนี่ย
ไม่อยากเล่นแล้วง่วงแล้วอยากไปนอนแล้ว
และหน้าที่ต่อไปมันเป็นการรีด
อืมดี ได้ไม่รู้ไอ้โก้ไม่รู้เลย
แล้วก็ทำ ก็ทำก็ทำให้มันเก่าๆหน่อยเออนี่ก็ซื้อมานานแล้วนี่ตัวเพิ่งซักมาเนี่ย
เออ
เออแต่มันอยู่ในตะกร้านะเออตัวเพิ่งซักเอง
เออ
เออซื้อมานานแล้ว
เออซื้อมานานแล้วอ่ะ
เขาไม่เคยทำอย่างนั้นกับตัวเลย ตัวฟังสองคนนี้มันพูดแล้วตัวก็คิดไป
อืม
เขาเคยไหมเขาเคยทำอย่างนั้นไหม
นี่ถ้าอย่างเงี้ยตอแหลแล้ว
เออใช่
<laughs>
ก็พูดไปเลยแหละ
เออแล้วพูดไปเรื่อยแล้ว
เขาเคยเขาเคยทำแบบนั้นไหม ครั้งเดียว
เอ้ยมันมีมันมีกล้องอยู่ดูย้อนหลังได้แบบเวลา
นะ เออมึงติดกล้องนี่
มันจะมันจะมีแฟลชมาใช่ไหมแล้วจะมีคนวิ่งมาปิ๊บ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  จ่ายตังค์เลย
แล้วก็บริษัทเดี๋ยวส่งไม่ส่งเดี๋ยวส่งบริษัท
แต่ว่า ใช่
ฉลาดไง
อืม
ฉลาดเป็นกฎ
ก็อยู่บริษัทตลอดไง
เออ
ไม่ใช่ไง
เดี๋ยวนี้ระแวงกูแล้วเว้ยปกติกูจะเดินถือกล้องตามแล้วก็วางไว้เดี๋ยวนี้เขาระแวงแล้วก็ฉีกจากที่อื่นมาแล้วเขาจะไม่เขาไม่มีมาอวดในห้องนะเขาจะ
เออ
เก็บไว้
เออเก็บไว้แล้วหรือว่าเรียบร้อยเผื่อใส่ใต้เบาะด้วย
เออใส่ใต้เบาะไว้ก่อนเลย
เออ
เอาแจไปด้วย
เออเอาแจรถไปด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแบบกิ้งกิ้งกิ้งวิ่งออกไปละ
น่าบอก
เดี๋ยว
ใช่แน่นอนเนี่ย
อ๋อ
แน่นอนแน่นอน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เออ
เออเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเรียบร้อย
ต้นใบ
เออ ช่วงต้นเดือนอาทิตย์อาทิตย์แรกของต้นเดือนเนี่ย
ไม่จริง ไม่จริงก็อย่าไปฟัง
เออ
แก้ตัวดิ
แก้ตัวตลอด
อืม
อาทิตย์แรกของต้นเดือนเนี่ย
แล้วไม่เคยทำแบบนั้น
อืม
อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเห็นเจ๊วิ่งวิ่งออกเวบ่อยแล้ว
เอออันนี้หน้าวิ่งออกบ่อยกุ้งกิ้งก็เสียงกุ้งกิ้งวิ่งไป
ไม่ใช่โอ้โหดูเคยเหรอ
ไปละ
ไม่ได้ไปห้องน้ำนะไม่รู้ไปทำอะไร
เออ
ไหนก็ไม่รู้
เคยเคยเผลอเอากางเกงทิ้งแล้วเอาถุงกลับไหม
เออ
เคยไหม เคยเผลอไหม
ไม่เคย
ใครมาเปล่าวะ
เอา เอา
เก่งเก่ง
เอาถุงยัดใต้เบาะ
เออ
กางเกง
เก่งทิ้งเออ ใช่ปะ
เคยไหม
ไอ้เหี้ยไม่ไม่อยากจะคิดถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเสียดายตังค์
เคยไหม ไม่เคยทิ้งเลยอ่ะ
เคยเอาไปทิ้งไหม
<laughs> ไม่เคย
ไม่เคย
รอบเป็นคนรอบคอบไง
เอาเด็กลูก
เป็นคนรอบคอบรัดกุมอยู่ตลอด
ตาลอยเลย
ได้เลย
ใช่ไม่รู้จะเอาเอาคำไหนมาแก้ตัวตอนนี้เราได้แต่รับฟังที่
พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้
เออเข้าตัวตลอดเลย
ของเข้าตัว
สามลุมหนึ่ง
ตัวสั่นแน่
<laughs>
ตัวร้อนคนเขาบอกว่าคนตัวร้อนนี่โกหกอยู่นี่
อย่าไอ้แสบร้อนจนเหงื่อแตกแล้วตอนนี้
ไม่ ตัวเย็นมาก
เหงื่อท่วมไปหมดเลยตอนนี้
ตัวเย็นเลย
อืม
ใช่
อ้าวเงียบแล้ว
เอ้ยเนี่ยมัน
ไม่หมดเวลา
ยังไม่หมดเดี๋ยวใกล้ละ
ยังยังยัง
หมดแล้วนี่
นี่เดี๋ยวนี่คุณจำได้เหรอ
ใช่เหรอ
นี่ขนาดพูดไปเรื่อยยังไม่โดนคำไหนเลยสักคำ
เออ รู้ยัง
รู้ยัง พอรู้ยัง
รู้ยัง
รู้ว่า
รู้ว่าคำนะ
ไม่รู้
พอรู้ไหม
ไดโก้รู้ยัง รู้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้
รู้แล้วดิ โดนโดนตัดเงินเดือนนี่
ไม่รู้เราไม่เคยรู้อะไร
ตอนนี้ต้องต้องเบิกวันละร้อยไปไว้กินข้าวอ่ะข้าวกล่องก็ต้องกินข้าวกล่องอ่ะไม่ไม่อยากกินอะไรก็กินไม่ได้แล้วตอนนี้อ้างลดความอ้วนแต่ไม่ได้ไม่มีตังค์แล้วไอ้โก้มันตัดงบอ่ะ
ศูนย์พักพิงเข้าด้วยค่ะ
แบบนั้น
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์พักพิงต้องเข้าแล้วไอ้เหี้ย
เกิดไปหมดเลย อ่ะหมดเวลา
อ่ะมาทาย
เขาในหัวของคุณคืออะไรครับ
ชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืมอืม
ไม่ใช่ คำบนหัวของคุณคืออะไรครับ
พอ
สั้น
พอพอล่า
พอดี
ไม่อยู่
พอตีไม่
ไม่มาไม่มา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มา
สั้น
ทิ้ง
คำว่าอะไร
สั้น
โอ้
สั้นบ้าอะไรอ่านว่าสั้น
ย
อ๋อสั้น
อ่าน
อ๋อ
พูดต้องพูดไปพูดไปเรื่อยเปื่อยทำไมไม่โดน
โอ้โหแล้วคำโคตรยากเลย
เออทำมันยากเกินเนี่ย
เลยวะ
แล้วคำโคตรยากเลยสั้น
อืม
ถ้าเป็นอีกอันเนี่ยมันทำง่ายกว่านี้
โอ้โห
มาก
ไปยังอ่าจับเวลาแล้วบอก
เริ่มอาจับเวลายัง
อ่ะ
เริ่มเลย
เริ่ม
ในวันที่เงียบเหงา
อะไร
อะไรวะ
ร้องเพลงไง
เออ
เพื่อ
ถ้าเป็นคนอารมณ์ดีมันผิดตรงไหน
อ่ะ ดีอ่ะ
อารมณ์ดีเฉย
เออ
ในฟ้ามีจันทร์
กูว่าเพิ่มเพิ่มฟิล ดกดก
อยู่น้ำ
อืม
อยู่น้ำแล้ว
แบ่งคนอื่นได้
น้ำไม่เลย
ในนี้มีอะไรบ้างมิก ในนี้มีอะไรบ้าง
เนี่ยเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาใส่ม่วงหมดเลย
น้ำน้ำไม่เลย
เดิน เดินไปร้านกวาดอย่างเงี้ย
จะใส่อะไรก็ใส่
หยิบไปได้เอาแบบ
จะใส่แม่ค้าอะไรแบบเงี้ย
จะใส่อะไรก็ใส่
นี่ไม่เอาผัวมาตี
โอ้เขาแก่แล้ว
อืม รสชาติแบบไหนที่ชอบกิน
แต่เขายังเปิดอยู่แต่เขายังเขาเปิดดึกนะร้านเนี้ย
เออถ้าเปิด
เหนื่อยเลย
ใช่เราซื้อมาเผื่อดึกอ่ะ
มีอยู่ร้านเดียวอ่ะ
อ่า
ในหมู่บ้าน
ใช่ถ้าในซอยนี้มีร้านเดียวแต่ถ้าแต่ถ้าไปหน้าเซเว่นมีหลายร้าน
นี่เซเว่นเนี่ย
อืม
อืม
ใช่มีแต่ก็มีเซเว่นเดียว
เฮ้ย เซเว่นน่าจะมาเปิดตรงข้างหน้านะ
มันไม่ยอมเปิดแต่ได้ไหมไม่ต้องไกลๆ
เออถ้าถ้าเออถ้าเปิดตรงเนี้ยน่าจะขายดี
คงไม่มีใครไปตรงนู้นหรอก
น่าจะขายดีเพราะว่ามีที่จอดเยอะไง
อืม
ก็ไม่มีใครต้องไปนู่นไง
เห็นเวลามันเป็นลานกว้าง
อืม
เออ
อ่ะเงียบหมดเลยทีนี้
เนาะเงียบเลยเหงาเลยทีนี้
ใช่
อืม
อืม
เงียบเชียบ
งอย
เติมมา
เหงาเลยอ่ะ
งอยเลย
เหงาเลย
เงียบเชียบ
อืม อันนี้ดื่มมือ
เออไอ ไอ
ลืม
สด
อีกคนหนึ่งที่เขา
ลืมลืมลูกเรียนลืมเมียเลยทีเดียวเชียว
เนี่ย ลืมลูกลืมเมียลืมลูกลืมเมีย
อ้าว
โอ้โห
ตีให้ตายแล้ว
ไอ้สัตว์กูตีคนละทีเอง
อ้าว
เพื่อนอีกแล้ว
คิดว่าคำว่าอะไร
ลืมไหม ได้ไหมไอ้เหี้ยคำว่าเมียโอ้โหยาก
ลืมลูกลืมเมียเลยทีเดียวเชียว
เรียบร้อยเชียว
นึกว่าโดนตั้งแต่เซเว่นแล้วไอ้เหี้ยเซเว่นเหี้ยอะไรเออหัวสั่นเลย
อยู่ไว้
เออไม่จะไปเติม
จะมีครับมันจะมี
จะกำลังจะพาไปเติมเลย
มันจะมีคำในเซเว่นเลย
ใช่สโลแกน
ว่า
รับเครื่องดื่มซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
น้ำดื่มซาลาเปา
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
พี่คนพี่คนที่เขามาทำ
เข้าไปแต่ก็
บุ๋ย
warehouse อ่ะเขาไปไหนแล้ววะ
ใครอ่ะ
ไม่ต้องพูดเรื่องเออ
บุ๋ย
คนนั้นอ่ะ
ที่ไหน
เออ
โออะเจ้าโอ๋ไง
เออเขาป่วยเหรอ
อืม
เจ้าโอ๋บ่อย
อ๋อ
อืม
เรียกมันเจ้าโอ๋เวลาเจ้าโอ๋มาจะสะดุ้งไง
ตกลงเขามาตกลงเขามาทำงานในคลังหรือว่าเขามาทำงานที่ออฟฟิศนู้นนู้น
ในคางในคางไง
เออไม่ต้องพูดเรื่องอื่นเขาหรอก
อ้าวในคลังไงใน
อ่า
ในคางไง
ในไง
ในคางไงเป็นไงหัวสั่นเมื่อกี้มึงตีกูแว่นหลุดเลยสัส
ตัวห้ามเขาทำไมเขากำลังพามันหาคำ
ไม่อยากให้ไปคุยเรื่องอื่นไงคนอื่นไง
อ่าใช่
อ๋อ
อ่ะ
โอ้ยเขาไม่ว่าหรอก
หลอนเลยลอยเลย
โอ้โหเคิร์มไปเลยเลย
เอ้า
อย่าคุยเรื่องงานนะมันคุยไปได้เรื่อยแหละ
ดื่มก่อนดื่มก่อน ดื่มก่อนดื่มก่อน
อ่ะดื่มดื่มไหม
อืมอืมอืม
ไม่ดื่มไม่ดื่มไม่ดื่ม
อ่า
โอ๊ยปกติเพลินกันเกิน
อ่า
มันกูรู้แล้วว่าใครแม่งตีสั่นเลยเมื่อกี้ไอ้มิก
มาครับว่า
เอออะไรวะ
ดื่มมัน
มึงตอบผิดโดนนี้เลย
มึงตายมึงโดน
มอบซะ
เหงา
อืม
เอ้ยรู้ได้ไงวะ
แต่เอ็ม
เอาตี้ไหม
เออ
อ่าโดน
อ้าว มั่วดิมั่วดิเออ
เออมั่วมั่ว มั่วกติกาเลย
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ลองเงียบอะไรเงียบเหงาอะไรทุกอย่างเยอะแยะไปหมด
มั่วกติกาไอ้
อ๋อ
ทำไมเนี่ย
หัวใจ
ไอ้อะจับเวลา
หนึ่งสองสาม วงที่ร้องนี้อะวงอะไร
ไม่รู้
พาราดอก
ชื่อว่าเพลง
ใช่ฉันหรือเปล่า
ค็อกเทล
ไม่ใช่
ที่ไว้กินอ่ะ
ไม่ใช่แน่ๆมันเป็นคนนักร้องเก่าไม่ใช่เหรอ
ใช่
วงอะไร
ก็เพลงเมื่อกี้ที่หนูร้องอ่ะ
เดอะพากินสัน
ใครวะ
วงวงเดอะพากินสัน รู้จักวงนี้เหรอ
อ่าไม่รู้
ที่ร้องสิ่งที่ฉันเป็นอ่ะ
อ๋อ
ไข่
เคยฟังแต่เพลงไม่รู้จักชื่อวง
โรเบิร์ต
ใส่ควัน
ใช่ใช่ไหม
ตายแล้ว
วง
ดูด
มันอยู่บนวงไม่ใช่เหรอ
โรเบิร์ตสายควัน
ก่อนเป็นนักร้อง
อยู่สี่เหลี่ยมมั้งไม่ได้เป็นวงกลม
มันเป็นนักร้องที่มันบอกไปลอยเฝ้าคอยแต่รัก
โอ้ยนั้นมันร้องเล่นๆไม่ใช่เหรอเป็นมุกไง
ไม่เป็นนักร้องไง
ไม่ใช่
มันเป็นวงดนตรีอะแต่ก่อน
เออ
เขาเล่นได้เขาไปเล่นตลกไม่ใช่เหรอคณะ
วงตลกเหรอ
ใช่
คณะตลก
น้ำหมูกรอบเอ๊ะ
ใช่ ช็อตคนเดียว
มันแต่มันก็ร้องเป็นอยู่นะ
อืม
ก็ทุกคนอ่ะ
อืม
เขาเป็นสายเขียวไง
นะ
เป็นสายเขียว
ไม่ว่าตลกหรือว่าดาราก็
เขียว
เขียวหมด
อ่า
เกี่ยวอีไง
เขาอาจจะไม่ได้เล่นสายเขียวก็ได้เขาอาจจะเล่นเคมี
ใช่ แต่
แล้วไอ้พอเคมีไหมหรือว่า
ฮะ
เคเบียร์
เชียร์เบียร์
ใช่ใช่
เชียร์เบียร์
ไม่ไม่มาก็โดน
เฮ้ยมันน่าสงสารจริง
อืม
ใช่
ใคร
ไม่สบายใช่ไหมพอ
ป่วย
ๆเป็นไข้เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
เป็นไร
ใช่เหรอ
ไอ
ไอ้วันเออะ
ใช่ป่ะ
ใช่
มันหายไวจังมันไม่กี่วันนี่
ใช่
มัน
มันเป็นตั้งนานแล้วไอ้พออ่ะ
เพิ่งบอกว่าเดิน
เออ
เพิ่งไปตรวจ
มามามาภาคเหนือด้วย
ไม่ตอนแรกอะที่มันลาไปวันหนึ่งตอนนั้นหนูคิดว่าไปหาหมอนั่นอะ
อืม
ไปไป
แต่ไม่ได้ไป
ปกสาว
ไม่รู้
อ๋อ
แสดงว่าวันนั้นมันมันเป็นเยอะแล้วมันไม่ไหวแล้วนะมันถึงเลยยอมไปหาหมอนะ
อืม
ไข้ขึ้นไงตามแดงไง
อืม
ไม่ไปหาตั้งแต่แรกไปจะได้ไม่เป็นอ่ะ
ก็มันไม่ชอบเข้าโรงพยาบาลชอบไปร้านเหล้า
ได้มาติดคนอื่นไง
เออเป็นคนเหนือ
จะได้หายไว
ที่ไหนเขาจะดีเท่าเด็กเชียร์เบียร์
เออ
ได้มาติดคนอื่นไงก็แบ่งปันเนี่ยได้ลาไปขึ้นมาคุย
อืม
เหรอ
ทีนี้
เป็นก็เป็นคนเดียว
ไม่เป็นกับใคร ไม่เป็นกับใคร
<laughs>
เอ๊ะคิดว่าไม่ใช่อันนี้คือว่าเป็นคำว่าเพลง
พี่โก้โดนตลอดเลยนะ
เอาแล้วก็โดน
มันเคิร์มไงมันเคิร์ม
ฉันก็โดน
เออมันเคิร์ม
ฉันก็โดนตลอดฉันเพิ่งหลุดเนี่ย
ฉันไม่เคยหลุด feel นั้นเลยจ้ะ ฉันมัน เก่งมาก
กากหรือเปล่า
แซม อืม
เกมมันกาก
ไม่จริง ไม่จริง
ซึมเนี่ยว่ะ
อยากไปตักบาตรปะ พระเขาฉันกันตอนเช้าหรือตอนไหนวะ แต่ว่าไม่อยากตื่นเช้าอ่ะ
บาทเทโว
เพราะว่า
นี่เป็นสะพานมอญเนี่ย
ฮะ
สะพานมอญ
โอ้ยอยากตักบาตรแค่พรุ่งนี้แต่ว่าจะให้ไปยันสะพานมอญเลยต้องพาภูมิขี่ไปตักบาตรเสร็จกลับ บ้ามาก
กูก็ไม่รู้ด้วย
แต่พระเขาฉันกันตอน เที่ยงเนี่ย
ก่อนเที่ยง
ตอนเช้าเว้ยไม่ใช่เหรอ
ก่อนเที่ยงเช้า
อะไรมันฉันเช้าฉันบ่ายเอ้ยฉันเพลไม่ใช่เหรอเพลนี่คืออะไร
ก็ตอนเช้าอ่ะ เองก็ก่อนเที่ยงไง
เออตอนเที่ยง
พระกินมื้อเดียวอะ
สองหนีควาย
เช้าไง
กูจะรู้ไหมล่ะกูไม่ได้เป็นพระ
เออ
โอ้ย
แล้วแต่เขาจะฉันเลย
อืม
ถ้าไม่ฉันก็เธอ
ถึงดึก ถึงดึกแล้ว
เธอถ้าไม่ฉันก็เธอถ้าไม่ฉันก็เธอ
เออ เออไปนะ
เธอค่ะ
ถ้าไม่ฉันก็เธอ
อะไรเล่นมุกเลยไม่ฉันเธอไม่เธอก็เผาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอย่าดูคำกรเยอะ
พยายามพูดวนไปวนมาหลายๆอย่างนึกนึกไม่ออก
วกวน วนเวียน
เวียนวน
เวียนวนวกวนวนเวียน อ่านเขียน
เพลงอะไร
ไอเวนเนี่ย
เพิ่งแต่ง
ไม่ใช่ไอ้เคอะ
ร้องร้องเพลงวงอะไรเป็นบ้าง
วนไปเรื่อยอ่ะ
ไม่เป็นเลยสักบงไม่เป็นเลยสักบง
ตีเฉย
ไม่เป็นเลยสักมง
วงสักวง
เอาละ
ดูดูก่อน
กูนึกว่าสักโบก กูได้ยินว่าสักโบก
อ่าพี่เบน
ไม่เป็นเลยสักมงอ่ะ
เพลงไหม
เพราะว่า
เพลง โอ้ ไอสัตว์
อ่าถูกต้อง
โอ้ย ไอสัตว์อะ
ต้องครับ
ไอสัตว์อะนะ
ไอ
โอ้โห โอ้โห
ปวดหัวเลย
บนหัวแล้ว
ไปครับ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนกับคลิปคำต้องแพม
กดไลค์อ่ะ ฝาก
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ดอกหญ้า
Dokya
ลาลา
Dokya
ดอกหญ้า
ลาลา
Dokya
ลาลา
Dokya
ไปก่อน
bye bye
ลาลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ